อะจุบอะจุบอะจุบ
ให้เป็นปลา
นี่ทุกคนเราจะต้องจับคู่กันนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเข้าไปในแมปเนี่ยเราจะต้องมีคนหนึงเป็นปลาคนหนึ่งถือเบ็ดด้า
อ่าพี่อยากเป็นปลา
โอเค
งั้นตอนนี้ฉันจะจับคู่กับไมกี้นายกับฉัน
หรือปลาลูกแจงจะเป็นปลา
ได้เลยใครจะเป็นปลา
มาเล ย
แจงเป็นปลาก็ได้ไป
เดี๋ยวฉันจะเป็นคน
โอเค
พี่กิตไปเป็นคน
ก่อน มาครับผมว้าย
อุ้ยผมตกได้
เฮ้ยเราหมดเวลา
เออได้ปลาซอสฟิชนะ
ต้นนะเราเป็นปลาแพง
เฮ้ยรู้สึกว่าปลาจะมีอากาศด้วยนะมันจะหายใจอยู่อ่ะเราต้องรีบเอามันไปลงน้ำก่อนนะ
เฮ้ย ไปเลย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 ไปโดดโดดได้ด้วยอุ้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 ย
อย่าโดนนะ
ว้าว
อ้าว
ตายเลย
อะไรเป็นไรอ่ะ
พี่กิตอย่าโดนนะอย่าโดนอย่า
อะไรอ่ะ
มีป้ายเตือนด้วยทุกคนเขาบอกว่าห้ามให้ปลาเนี่ยไปโดนอะไรเลยไม่งั้นจะตาย
ปลาตาย
โอ๊ยแต่ตอนนี้ฉันอากาศจะหมด
เอ้า โดน
อ้าว
อู้
ตะกิดทำไมเรา
ไม่โดนโดนกันเองก็ตายเหรอ
อ้าว โดนเพื่อนก็ไม่ได้เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ใช่เหรอไหนโดนเพื่อนดิ
โดนอะไรอะ
ไอ้อย่าโดนอีวา
อ้าวจริงด้วยโดนเพื่อนไม่ได้โดนคนอื่นไม่ได้
เอ้า
เฮ้ย
อย่าเข้า
เอาล่ะความอันตรายมันแบบนี้นี่เองไม่ได้อันตรายเพราะอะไรอันตรายเพราะคนอื่น
อย่า อย่าเข้าใกล้
ไปกันเถอะมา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  ห้ามโดนฉากด้วยนะไม่งั้นเราจะตาย
นี่ นี่วิธีวิธีการห้ามโดนฉากเดินถอยหลังครับนี่
แล้วดูดิฉันจะเหวี่ยงนายตึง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 เฮ้ยเรามีเวลาบอกด้วยแสดงว่าปลาต้องการอากาศหายใจนะเราต้องพามันไปโดนน้ำก่อน
นายอยากตายกันเหรอ ใช่สิ
ใช่
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังเดินถอยหลัง
เฮ้ย
เฮ้ยคนนั้นก็โดนหลังว่ะ
อย่านะอย่าอย่าซ่าให้มันมากนี่ไปเลยปลาอุ้ยตอนนั้นมีน้ำอยู่พี่ไหมเราจะได้หายใจแล้ว
ไม่ไม่ได้ซะ เฮ้ยจุ๊บแจงเข้าไป ชึบ
ฮึบ พี่กิต
ไปจุ๊บแจงว่ายไป
ถอยไปสิ
ฉันกำลังขึ้นไปแล้ววิ
เอาผมเอาผมหลบผมหลบให้แล้วผมหลบให้แล้วเอาหลบแล้วหลบแล้ว
เฮ้ยหลบก่อนไปอ้าว
เอา มีคนแกล้งอ่ะ
เจ็บนั้นน่ะ
ฉันกดให้แล้วพี่กิต
รอรอก่อนรอก่อนจุ๊บแจงรออยู่ในน้ำก่อน
เฮ้ยดูดิพี่ไม้
เด็กนั่น
มันทำเราไว้แสบมากเราจะไม่ยอมให้ผู้หญิงคนนั้น
มัน
ได้ไปอีกเด็ดขาด คอยดูนะแก
แต่มันไม่มีปลาเลยนะ <chuckles> ปลามันอยู่ไหนอ๋อปลา
ปลามันลอยขึ้นไปแล้วนั่นน่ะดูดิปลามันลอย
พี่กิตไปแกล้งมันพี่กิตไปแกล้งมัน
โอเค
ขึ้นไปแล้ว
พี่กิตไปชนพี่กิต
แล้วค่อยๆ
สวัสดีครับ
เฮ้ยมันมันปิดกั้นอะมันปิดกั้นไม่ให้ฉันไป
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
โอเคไปพี่ไม้ไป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  มันมันสามารถทำให้ฉันขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
โอ้ย มันมี มันมีปุ่มมันมีปุ่มเดี๋ยวก่อนกดก่อน
เฮ้ยเปิดกดเออสุดยอดอ้าว
เออ
เอาละเอา
นายลอยคอแบบนี้เหรอมาขึ้นมาที่เบ็ดของฉันงับ
จะตก
กินเบ็ดเลย
งับซะ
แป๊บนึงกัดก่อนแล้วอยู่เฉยๆดิ
งับซะ
งับโอเค
โอเค
อ่ะเราต้องไป
เรียบร้อยโอ้ยแล้วเราต้องพาปลาไปอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
อุ้ย
นายต้องทะแยงอ่ะไม่งั้นไม่รอดนะ
เนี่ย นี่มันเส้นทางสุดอันตราย
อ้าว
รีบรีบ
โอ้โห
มันแย่เฉยเลย
รีบ
ขอโทษกลับมาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วอ้าว
อ่ะ เฮ้ยอย่าอย่าอัน
<laughs>
อย่าใกล้กัน
ไปพี่กิตเราไปก่อน
อย่าใกล้กัน
สมกับเป็นแป้งจริงๆ
ไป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 เฮ้
แล้ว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 
ย
จะหลบเองได้นะ
เรารู้ถึงความอันตรายของมันแล
จุ๊บ้แจง
ว
เลย
ไม่ใช่แค่อุปสรรคนะเพื่อนก็อันตรายเหมือนกัน
<laughs>
นี่ ทีเดียวพี่ไม้อย่าเพิ่งตายนะเพื่อนเฮ้ยไอ้โรซ่า
เกิดเป็นปลา อะไรยัง
ไอ้โรซ่าอยู่ข้างหลังเรา ไปไปไปพี่ไม้ไป
ต้องกดปุ่มอะไรบ้างน่ะ
ฉันฉันคิดว่าน่าจะต้องกดปุ่มอันนั้นก่อนนะปุ่มอันแรกอะ
ตัวผมแรกก่อน
เฮ้ยเอา
เฮ้ย เร็วเลยปลาน้อยของฉันกดเลยโอเค
รอเขาก่อนอ้าว
เรียบร้อยแล้วเพื่อนกดอีกอันหนึ่ง
แล้วแล้วไงต่อ กดแล้ว
โอเคเยี่ยมว้าวมากินเหยื่อ
ปาปาไปเร็วไปเร็ว
เรา
ซะมากินเหยื่อของฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวเถอะ
งับซะงับซะ
งับ
มาแล้วมาแล้ว
เอ
เออเออ
วุบวุบ
โอ้ยเหวี่ยงโอ้ยมึนหัว
โอ้ยเราผ่านอุปสรรคมาได้แล้วง่ายมากเลยนะเนี่ยมันจะยากก็แค่อย่างเดียวอ่ะก็คือเพื่อนน่ะ
โอ้ยมึนหัว
เพื่อนมาโดนนะนะ
คือแบบมาขวางทางพวกเรา
เออ
เอ๊ะ
ข้างหน้า
มึนหัวมากนะนายถือเบ็ดที่แบบ
อุ้ย
อื้อฮืออลังการ
ข้างหน้าดูข้างหน้าก่อน
ไม่โอ้โอ้
นั่นมันภูเขาน้ำแข็งฉันว่ามันต้อง
ไปจุ๊บแจง
ไป
มีแบบว่าพื้นลื่นแน่เลยพวกนายคิดว่าไง
เฮ้ยเอ้า
ว้ายไม่กินแล้ว
เดินมาชนผม
ขยันมาโดนมาด้วย
คนชั่ว
เอ้าผม
พี่กิตไปก่อนเลยเอา
พยายามเดินถอยหลังไง
ตายไม่บรรยะบรรยัง
ไป พี่หมายไป
โอเคฉันเจอปุ่ม
จุ๊บแจงมายัง
กดแล้วหนึ่ง
เย้
รอเขามาก่อนละกัน รอเขามาก่อน
มาแล้วเนี่ย
สุดยอดมามามา กินเหยื่อกินเหยื่อให้ถูกคน
เฮ้ย
โอ๊ย
อะไรอย่างเมื่อกี้คุณมาเดินมาชนข้างหลัง
พี่ไม้เร็วหนูไปแกล้งคนอื่นไว้เยอะอยู่
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไหนเนี่ย
เฮ้ยหนีหนีหนี
ก่อนนะ
พี่ไม้พี่ไม้เร็วๆ
พี่ พี่กิตเอาดิ พี่กิตเอาดิ
มันยังไม่มีทางออกเลยอยู่ไหน
พี่ไม้เร็วเดี๋ยวหนูโดนด่า
อ๋อ
<chuckles>
งับเร็วเพื่อนงับงับเร็ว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 
โอ้มันร้องบนน่ะ
นายไปทำ
งับ
จุ๊บแจง
อะไรไว้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บาปทำกรรม
ไอ้
บาปทำกรรม
อ้าวพี่กิ๊ด
อุ้ยอุ้ยเฉียว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แอะสวัสดีครับ
เอ้ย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 
เฮ้ย หยุดนะป่าฉันก็ได้
ว้า
โดน <laughs> โดนมาทำไมอันนี้แกล้งกันเอง อันนี้แกล้งกันเองเหรอ
ไปดีกว่า
เขาหมั่นไส้เรานะนายคิด
นี่
เออ
ว่าไง
ระหว่างรอระหว่างรอกันไอ้นี่ไง
ไปเลยพี่กิตไปเลย
ระหว่างรอ
ไปด้วยไปด้วย
เออ
เอ้า
ใช่
มีคนรีบ
สมน้ำหน้า
เอ้าไม่ไม่ขึ้นอ่ะโอเคขึ้นแล้ว
สมน้ำหน้า
เกิดเป็นปลาไอ้แป้งนี่เหนื่อยว่ะ
<chuckles>
<chuckles>
ไป ไป พี่กิตไป โอเค
อึ๊บ
ไม่เป็นไรนะพี่ไม้
เดี๋ยวโดนต้นไม้อีกอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนต้นไม้
ฉันจะไปได้อย่างแน่นอน
อึ๊บ รอกัน
มามาแล้วลิฟต์มาแล้วลิฟต์มาแล้วเออ
งั้นเปิดให้เลยละกัน
อ่า
ขอบคุณครับ
รู้สึกชิล ลมเย็น
โอ้โหโอ้โห
โอ้
อุ้ย
รอก่อนพี่กิตรอก่อน
อ่า
ครับ ไปเลยพี่ไม้
โอเค
นายต้องเปิดสะพานผุพังนะมาให้ฉันนะนะแต่ด้วยหิมะที่หนาวเย็นมันทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกว่าเดินช้ากว่า
ได้เลยผูพัง
ไม่เป็นไร
<laughs> อะไร
โดนได้โดนได้ไม่มีปลา
ยะ อ๋อโอเคเอ้ยถ้าไม่มีปลาไม่เป็นไรอ๋อเราต้องแบบ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอไปก่อนผมขอไปก่อน
เขาเรียกว่าเป็นการ
เตรียม งับงับ
ถ้ามีปลาอยู่ที่ตัวเนี่ยมันจะทำให้เราอ่อนแอใช่ไหม
อ่าโอ๊ยเอ้าโอ๊ย
ไปเลยพี่ไม้ไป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 อันตรายนี้อันตรายนี้ฉันปกป้องนายเอง อ่าสบายมาก
ระวัง
อย่าหา
อะเนาะไม่เห็น
ใช่เหรอ
พูด
มีอะไรเลยอะ
วิ่ง
เฮ้ย
ว้าย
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 จุ๊บแจงจุ๊บแจงวืดวืด
เออ หลบก่อนนะพี่
เฮ้ยเอ้ามันตายแล้วเหรออุ้ยไม่มาเหรอ
ฉันบอกเลยนะว่า
สบายจริงอะ
เขาเรียกว่าเป็นการทำให้พวกเราตายใจไง
อ๋อ
ใช่
ฉันก็เห็นอยู่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เราสามารถหลบตัว
โอ๊ย พี่กิต ยี่สิบ วิ จะตายแล้ว
<laughs>
นิดเดียวนิดเดียว
หายใจไม่ออก
ต้นขอบเหรอ
อุ๊ย นิดเดียว
เย้
ระวังโดนพัด ระวังโดนพัด สิบห้า วิ
นายหลบดีๆสิ
ฉันจะตายแล้วฉันไม่มีอากาศหายใจด้วยซ้ำอะตอนเนี้ย
มาแล้ ว โอ้ยโอ้ยพี่ไม้โอ้โห
หลบดีๆ ขึ้นไปได้
เรียกว่า หิมะที่สลายหายไปกับตา
ห้า สี่ สาม
ทันไหมเนี่ย
เฮ้ย
มาแล้ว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 พี่ไม้วู
สอง
เฮ้ย
้
หนึ่ง
ทันอยู่
ยังไงเราก็ไปได้
เออ จะถึง
เฮ้ยสังเกตเห็นอะไรบางอย่างไหมพี่ไม้มันมีเหมือนเป็นกระแสลมไหม
เฮ้ยระวังกระแสลมนะ
ใช่มันมัน
เข้าไปในบ่อน้ำแล้วล่ะน่ะ
เย อุ๊ย บ่อ อันนี้บ่อพักใจ
ใช่เดี๋ยวพวกเรารอพวกเขาแบบชิลๆกันก่อนดีกว่านะพี่ไม้
รอ
นายก็
จะบอกว่ามัน
แป๊บ
เกยตื้นแล้วก็
ก็ดีเหมือนกันนะพี่กิต
อืมอุ๊ย
กระโดดระบำใต้น้ำรอได้เลย
อุ๊ย เพราะเราไม่มีตัวปัญหาที่แบบว่ามาคอยก่อกวนเราแล้วไง
อา
เออ
พี่ไม้นายรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันมา
ได้เลยนาย
อย่า
<chuckles> ตัวเกาะกวนไปแล้ว
มันยิ่งขึ้นยากอยู่
จะ จะ จะนอนไหมก่อน วันนี้จะนอนไหม?
เฮ้ย มันจะมีนกกิ้งมาเปล่า?
ไม่มี
ไม่มีนะ
โอเค
มาแล้วจ้า
มันไกลนะ มันไกลนะบอกเลย
เออไกลอะ ตรงนี้ไกลอะ ตรงนี้ไกลอะ เหมือนจะมีคนรออยู่ปลายทางนะ
อย่าพี่มันไกล
มี มีคนรอที่ปลายทางนะ
พี่แป้งอย่านิสัยไม่ดี
สวัสดี วัยรุ่น
มีคนรอที่ปลายทาง
วัยรุ่นนักตกปลา
ถ้าคนอื่นบอกเลยเล่นคนเดียวไม่เล่นด้วยแล้ว พี่กิตออก
ตาม
นี่ตะ
<chuckles>
ฉันมา
ตะ อ้าวอ้าว
ฉันจะพาพวกนายไปนะอะไรอ่ะ
ไม่ไกล ไม่ไกล ไม่ไกล
พี่ไม้พี่ไม้นายเห็นเปล่าเมื่อกี้ฉันไม่ได้ทำอะไรพวกเขาเลยเขาตกเองอ่ะ
โอ๊ย อ้าว
เออ อันนี้ใคร เป็นเพราะใครตายเมื่อกี้เนี่ย
ไปจะไปไหนก็ไป ไอ้สล็อตตัวเหม็น
นี่คืออุปสรรคของการ obby
ยื่นปลาไปข้างนอก
อะไรอ่ะ
<chuckles>
ผ่านไปได้ไงอ่ะ
<chuckles>
พี่ไม้มางับมาเลยเพื่อน
แล้วไปไงอะ อ๋อ อ๋อ มา อ๋อ มามาพักร้อนก่อน
กินเลยกินเลย
ไป
อะ จุ๊บแจงงับ
ตุง
อะ
ๆโอ้มี
โอ้โฮเหวี่ยงใหญ่เลย
มีเหวี่ยงเสียด้วยเฮ้ย
ขึ้นหัว ขึ้นหัว เดี๋ยว ๆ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 
นี่คือการต่อสู้ระหว่างคนและ
พี่กิตพี่กิต
อย่า
ปลา
พี่กิตเอาใจกลับบ่อแล้วไปชน พี่เอาใจกลับบ่อเลย
ไอ้ไม่เอาไม่เอา
<laughs> เดินถอยหลังชน <laughs>
<laughs>
เฮ้ย เขาถอยหลังมาด้วยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ไปพี่ไม้
โอ้
ราชาแห่งนักตกปลาอย่างเรา
ปวดหัว ปวดหัว
จะไม่มีใครมาประณามเราได้ว่าเราคือผู้ที่ขี้แพ้มันมาแล้ว
เนี่ยมันจะโดนแล้ว จะโดนแล้วเนี่ย
<laughs>
มันมาแล้วเฮ้ยฉันกำลังไปฉันกำลังไปเฮ้ยพี่ไม้
อยู่ข้างหลังเราแล้ว
เฮ้ย release ก่อน release ก่อน
นายเข้าไปในบ่อเลยเฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยพี่ไม้
เฮ้ยอาดีดี ไปเลยจุ๊บแจงว่ายไป
พี่กิต
ว่ายไป
ฉัน
ว่ายไปเลย
อย่าเพิ่งมาตกเบ็ดแจงนะ
ว่ายอยู่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวมันฆ่าปุ๊บ
ฮะ
เดี๋ยวพี่กิตเอาเลย
อา
ม มันยังไม่ไปไหนแล้วจะบอกเลยไม่ไปไหน
เราต้องเดินไปฝั่งนู้น พี่กิต
มีทาง
อืม
นายคิดว่านายแซงฉันแล้วนายจะสามารถไปต่อได้อย่างนั้นเหรอ
แยกด้วย
ผมจะไปรอดักตรงบ่อ
ธรรมดามากกระจอกมาก
บ่อปลา
เจ้าพวกปลาไปถึงไหนแล้ว
อืม
เดี๋ยว ทางไปอยู่ไหนวะเนี่ย
ปลาไม้โอ้โหปลาไม้หลงทางไอ้จุ๊บแจงมันก็
บอกเลยนะว่า ปลาที่ฉลาดที่สุดอะมันคือฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็กดปุ่มก่อนเราหรอก
อุ๊ย
ฉันกำลังรอจับนายอยู่
ข้างหน้าไปไงเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่
โอ้ได้อยู่
เห็นเหยื่อของฉันไหมเหยื่อฉันอยู่นี่
น้ำแรง
มาเล ยเหยื่อฉันอยู่นี่
นี่อยู่นี่ <laughs>
ฉันกำลังหย่อนละ เหยื่อฉันอยู่นี่ฉันด้วย
<chuckles> เฮ้ย
ไปเลย
หวัดดี
เอาเลยพี่กิตเอาเลยพี่กิตเอาเลย
อ้าว <laughs>
พี่กิตเร็วเร็วพี่กิตเร็วไป
เอา ออกไม่ได้อะออกไม่ได้
<laughs> เข้ามาทำไมกันวะ
ไปเลย
จุ๊บแจงออกไม่ได้
ไอ้พี่กินมันติดบอลแล้ว คนติดบอ
<chuckles> ไปฆ่าตัวตายไป
มา
โดดไปฆ่าตัวตายไป
คนติดบ่อ ลงไปในบ่อทำไม
ดูดินี่ใคร นี่สินะที่เขาเรียกว่าคนขี้แกล้งมันจะได้รับจุดจบที
โอ้โหตัว่เองนี่ตัวดีเลยจะบอกให้
เอาโดนไงวะ
อ้าวได้ยินเสียงคนตายนะฮะ
นั่งแอะ
ได้ไงอ่ะ
เราจะไม่บอกด้วยว่าตรงไหนที่พวกเขาจะตาย
ผมไปโดนแก
เอ้า
อ๋อเราเห็นแล้วไงเมื่อกี้
เอาแล้วตายได้ไงอ่ะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะมันมีคน
มันมีมันมีเพดาน
โดนมันโดน
ตาย
ข้างบนเพดาน
หอก
พี่มันมีคนตายเหมือนกัน
ข้างบน โดดแล้วโดนโดนเพดานเห็นปะ
เมื่อกี้ไม่ได้โดดเลยนะ
เดี๋ยวนะฉันแค่ขอดูแป๊บปุ๊ชตรงนี้ได้
อุ้ย
แสดงว่าตรงนี้เราต้องเราต้องโดดย้อยอ่ะเราต้องย้อย
เดินเดินเดินลงไปเลย
เบา
ลงไป ปึ๊บอ่า
เออ
ประมาณนี้ข้างบนมันเป็นอุปสรรคไง
เบาเบา
เราจะค่อยๆไต่แบบกังฟู
เฮ้ยนี้ ใช่กังฟูเหลือสามสิบวิเนี่ย
มันจะบาจะบงกังฟูไฟติ้ง ติดอ่ะ
อ่านายต้องหันข้างนะอันเนี้ยถอยหลังมา
แป๊บนึง
เป็นเนินอ่ะ
กินหันไปทางนู้นหันไปทางนู้น
ค่อยๆลากค่อยๆลากค่อยๆลาก
เมื่อไหร่
เออค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน
เออ
ไปไป
ฉันน่ะมีคำถามนะพี่ไม้เมื่อไหร่ฉันจะได้เป็นปลาบ้างฉันดูสาซื้อ skin ปลาสุนฮามา
จะไม่เป็นเหรอ
นี่ฮะ
นายจะไม่เป็นเหรอ
เอ้า
อยากเป็นปลาน่ะเออชุบปุ๊บมา ตรงนี้ได้อยู่ปึ๊บ
อ่ะ
<chuckles> คุ้มแล้วแหละซื้อมาเนี่ยไอ้ Infinity เนี่ย <chuckles> ตายว่าเล่น
ถือว่าคุ้มอยู่
ตายเป็นผักเลยโอ้โห
ฉันอยากเป็นปลา
โอ้
พี่กินไปเร็วๆเลย ไปเร็วๆเลย
อ่ะ หนึ่งสิต้องดูก่อนเนี่ยโหไปไงวะเนี่ย
เส้น
เฮ้ยหันหลังแป้ง
นั่นแหละพี่กิตต้องไปงั้นแหละ
สมรภูมิรบแห่งนี้
หันหลัง
เฮ้ย
เออสวยสวย
โอ้
ได้เหรอวะน่ะ
แล้วต้องหันหลังโดดนะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ลองทำตามพี่กิต
เฮ้ยมันติดอะไรอ่ะ
เขาบอกว่า ผู้ใหญ่
หัว
เดินตามผู้ใหญ่หมาจะไม่กัด
เฮ้ยพวกนายเลยไปแล้วเหรอ
โอ้ชิพวกเราเลยกันมาแล้วล่ะเนาะพี่ไม้เนาะ ระดับเทพเนี่ยเขาไม่
โอ้กลับ <chuckles>
<laughs> ก็ไม่พูดเยอะหรอก
มันคือตรงนี้เหรอมันไม่น่าใช่นะ
ฮึบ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 
แหม ฉันคิดว่ามันน่าจะต้องย้อยลงไปแต่แบบนี้โอ้ย เราจะต้องเดินอ้อมไปแล้วพวกนายเห็นตรงนั้นไหม
พี่หันอีกทางหันอีกทาง
มันมีลาวาอยู่
เออต้องหันทางนั้นแหละนั่นแหละ
ฮึบฮึบจุ๊บแจง
สวย
แน่ใจเหรอวะพี่ไม้ ฮะ
ไหนอะ
ไม่นะมันไม่น่าใช่ตรงนี้นะ
กินไปไปสิบหกวิ
ทางไหนอะทางนี้เหรอ
จริงเหรอ
เอาเลยมั้งไปเลย
พี่กิต
ฮะ อ่ะเขาขึ้นมาข้างบน
อ้าว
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 <laughs>
อ้า
อ้อ
มันหาที่วางจุ๊บแจง้ไม่ได้อ่ะโอ้นี่ไงเราต้องขึ้นนี่
โอ
เฮ้ยต้องต้องหันหลังขึ้นแบบพี่กิต
กังฟูไฟติ้ง
เอส
เอ้า
อ้าว <laughs> ปวดหัวเลยปลาเป็นปลาที่ปวดหัว
โอ้โห
กังฟูไฟติ้งฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมาแล้วโอ้โหนี่ไงฉันบอกแล้วว่า
<chuckles>
จิกนะพี่ไม้จิกไว้ จิกหัวแม่โป้งไว้
โอ้ย
ใช่นายต้องจิกโอ้โหโดดก็มันกระโตงเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยหล่น
เราเรา can do it พี่กิตเรา
ทำให้ใครยืนวะ
can do it
อือ
โอ
มันอีวาไปถึงสุดแล้วอ่ะ
้
เย้ checkpoint แล้วเราเราส่งจุ๊บแจงตรงไหน
ช่วยด้วย
<laughs> ตอนนี้ปลาฝั่งผมมีปัญหาครับ
ไม่หาแล้ว ส่งจุ๊บเอ้าส่งจุ๊บแจงตรงไหนรอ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 เพื่อนรอเพื่อน
นักตกปลาอันดับหนึ่ง
สู้ๆนะ
แต่ตอนนี้นักตกปลาอันดับหนึ่งสล็อตได้เริ่มต้น
จุ๊บแจงเห็นเขาอ่ะ
คืออ่านจากป้ายเนี่ย อันเนี้ย มันจบแล้วพี่
สู้ๆนะขึ้นมา
เฮ้ย แป๊บนึง พี่ไม้ สู้นะเพื่อนอ่ะเอ้ยแล้วนั่นอะไรอ่ะ
ตายรอตายรอ
ฉันเห็นมือของใครที่โรยตัวลงมาเออเซิร์ฟ เฮ้ยกันอยู่ป้องกันยังอยู่
หายไปแล้วหายไปแล้ว
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าว เด็กครับผม
เฮ้
ให้ให้ฉันกดเลยไม่ได้ฉันอุตส่าห์ซื้อกันมาอีกรอบ
เต็ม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 
เดี๋ยวแป๊บนึงฉันขอไปไกลๆก่อน
โอเค
โอ้
มันมันมันเล็กอะแล้วมันขึ้นไปไม่ได้มันเดี๋ยวมันล้ม
ฉันไม่รู้สึกว่าฉันจะไปไกลมากกว่านี้เลยนะ
อ๋อนี่เหรอนี่ชึบ เมื่อกี้เราผ่านได้ไงรอบเดียว เมื่อกี้เราผ่านได้ไงรอบเดียว
เดี๋ยวนะ คิดว่าน่าจะต้องเป็นมุมสูงแล้วล่ะ
อ่าใช่เราเล่นเราเล่นมุมสูงนะ
จัดไปมุมสูง
รอบนี้มือโปร
กระดานบอกว่ามือโปรมันจะล่วง
มือโปรมาแล้ว เรียกฉันว่าราชา obby เถอะนะ ซึบ
โอเค
ชึบอืม ราชา obby ได้ถือกำเนิดแล้วพี่ไม้
ไป จะเริ่มป้องกัน
โอ้โห
จัดไป จึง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  จึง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 ป้องกันเลยเพื่อน
ป้องกันแล้วมีโล่อยู่
จึงจึง จึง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 ดึงจึงดึงจึงดึงการป้องกันของปลาน่าจะทำให้ปลาสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ตายถ้าเกิดว่าชนผนัง
เอ้
เอ้ยว้าวอ้าว
ย
จบ
คุณทำได้แต่นี่จบแล้วดูเหมือนว่าคุณต้องรอการอัปเดตเพื่อที่ปลาจะได้ไปต่ออ่ะพี่ไม้พี่ไม้ได้ฮึบไว้ฮึบไว้อากาศหายใจ
ว้า เฮ้ย
ฮึบฮึบฮึบเอาพี่ไม้เอาเราเราวางลูกทำไมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยลงลุก เฮ้ย
อ้าว
ลงลุกชาวบ้านเขา
ประกาศประกาศประกาศเตือนภัยประกาศเตือนภัยตอนนี้ผู้เล่นทุกคนกำลังอยู่ในอันตรายว้า
โอ้ ฮ่า
ว
เออ
โอ้โฮ
โอเค
<chuckles>
ฉันว่าเด็กๆตั้งแต่ด่านแบบสักประมาณด่านหนึ่งด่านสองตอนนี้กำลังกรีดร้องนะ
อ้าว จุ๊บ แจง <unintelligible>
เออดูดิทุกคนอะอะไรกันเนี่ยทำไมพวกเราถึงตาย
เออไอ้แป้งกด
ผู้คน ผู้คนมาหน้าเนี่ยหน้า save แรกอะคือ
เออ
เออ
เขาโวยวายกันใหญ่เลยไม่ไหมนั่นคือความบาปนะระหว่างการระเบิดนุกที่แบบ
ใช่อะดิ
บาปว่ะ
obby อะ
ตอนนี้คนกำลังสาปแช่งพวกพี่อยู่อะ
โอ้
ใครเป็นคนกด
เออไอ้แป้งเลย
โอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราชาวประมงนักตกปลาอย่างเราเนี่ยก็สามารถผ่าน obby มาได้ทั้งสาม world
<chuckles>
เป็นบ้าเหรอ
มันถอยมาด้วย
<laughs> พี่กิตเอาใจไปอยู่ไกลๆเอาใจไปอยู่ข้างนอกเออ
และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
พี่กิตเบียดดิพี่กิตเบียดพี่กิตเบียด
<chuckles> โอ้โหแป้ง
บ๊ายบา
อ้า ลง
ย
ไม่ได้นะ
พี่กิตหนีไป
จะต้อง จะต้องทำให้พี่กิตตายให้ได้นะมันตายเองด้วย
อยู่ไหนแล้ววะ
พี่กิตเรา back to start แล้ว
ขึ้นไม่ได้
ตายเองอะดูดิ บายบายทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>
หมุนปลาโชว์หมุนปลาโชว์